สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Grande Centre Point Space Pattaya นะคะ
อีกแล้ว
อีกแล้ว
อ่ะครั้งนี้จะเป็นครั้งที่สองแล้วค่ะที่เรามาที่นี่เนาะ ก็
ใช
อืม
คือตอนนี้เนี่ยจะเป็นบรรยากาศก่อนวันพ่อนะคะ
่
อ่ะก็คือ
คนไม่เยอะเนาะ
จะ ใช่เรามาก่อนนะคราวนี้คือเรามาวันศุกร์นะคะวันศุกร์ที่หนึ่งเนาะก็เลยคนก็จะเลยบางเบาแบบนี้นะคะ เพราะว่ายังไม่ถึงวันหยุดนะคะ
ใช่ แล้วก็เราก็เลยเข้ามาเช็คเช็คอินได้เร็วเนาะ จริงๆเขาเขาเขียนว่าสองโมง แต่ว่านี้เรามาถึงบ่ายโมงก็ขึ้นได้เลย ขึ้นห้องได้เลย
ใช่เลย
คราวที่แล้วขึ้นไม่ได้ อ้าว เรามาดูตุ๊กตาใหม่กันด้วยใช่ไหม ไหนครับ ไหนไหนอ่ะพยูมินพาไปดูตุ๊กตาใหม่ก่อน
ตรงนู้นเลยตุ๊กตาใหม่ก็จะเป็นตัวสี่เหลี่ยม จะเป็นทรงสี่เหลี่ยมนะคะ
ใจแอน
นี่ตัวนี้
แอนมาก
อ่า ตัวใหญ่นี่ใช้แปดโทเค็นนะคะ ส่วนตัวเล็กใช้หกโทเค็น
อ่าแปดต่อหกตัวใหญ่นี่ใหญ่จริงๆนะ
ใส่กัน
ใหญ่เลย
ใหญ่
ไปเดี๋ยวเราขึ้นห้องแล้วนะครับ เราได้ห้องชั้นสิบแปดนะ
อ่า
จองเป็นห้องแบบ Premium มานะครับ เฮ้ยยูมินดูนู่นสิ ตัวเบอเริ่มเลย ฮะ โอ้โห ตัวเบอเริ่มเลย ฮะ
จะขาดเรือได้
ตัวเบอเริ่มเลย <laughs> มายืนถ่ายรูปด้วย ใช้การ์ดด้วยนะครับ อ่า นี่ครับ
นี่ไหนการ์ด
อ่า เรียบร้อย
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศในห้องกันนะคะ ว่าวันนี้เราจะได้เป็นวิวแบบไหน
บอกวิวทะเลใช่ไหม
อ่าเขาบอกเป็นห้องวิวทะเลได้ชั้นสิบแปดนะครับ
เนาะ ห้องเบอร์อะไรครับ ห้องเบอร์อะไร
ห้องเบอร์อะไรอะยังไม่รู้กันเลย
เบอร์อะไรครับเดิน
รู้รู้แต่ชั้น หนึ่งแปดหนึ่งห้า
หนึ่งแปดหนึ่งห้า
เนี่ยห้องเรา
ปึ๊บเข้ามาแล้ว ห้องเหมือนเดิมแต่มุมสลับกันกับที่เราเคยพักนะใช่ไหมครับเขาจะเล่าเตียงอยู่ทางขวา
นี่คือวิธีเขาสร้าง
ไหน
มาสร้างห้อง
อ๋อ นี่เขา
ที่ดูหนัง
อืม นี่ได้วิวทะเลจริงๆด้วย นี่ไง
ใช่เห็นเรือเต็ม
อ่า
เปิดผ้าม่านเลยจ้ะ
โอเคเปิดได้
นี่วิวทะเลฝั่งนี้เลย
ห้องเล็กระเบียงเล็กกว่าเดิม
นี่เห็น terminal ด้วยดูสิ เพราะฝั่งนี้วิวสวยอ่ะ
ใช่ฝั่งนี้วิวสวยมาก
อืม ฝั่งนี้วิวดีนะ เราได้เราได้ห้องเป็นห้อง Premium
ถ้าเราได้ฝั่งนู้น
เราได้ห้อง Premium แล้วก็ชั้นสูงไง
เห็นรถเต็มเลยขับมือแค่กับเขาเลย
ประมาณนี้เนาะแล้วก็ด
ก็ประมาณนี้ห้อูงก็เหมือนเดิมนะครับ เราได้แค่ชั้นสูงขึ้น
อ่ะ ค่ะ
ต่ำกว่าเดิม
แล้วก็
ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าทานได้ไหมเนาะ
ทานไม่ได้ แต่ว่าตรงนี้ทานได้
ขนม
อ๋อเขาบอกมินิบาร์ทานได้หมดเมื่อกี้เขาแจ้งมาแล้ว
ทานได้หมดทุกอย่างเลย
ใช่ มินิบาร์
ไม่ได้บะ
อ่า มินิบาร์ทานได้หมดนะครับ
ลิปตันร้าน
ทานได้หมดทุกอย่าง
ไหนในตู้เย็นมีอะไรบ้าง โอ้โห
สวย
อ่ามีชาลิปตันนะคะแล้วก็มีน้ำอัดลมแล้วก็น้ำส้มน้ำเปล่า
ไป
ใช่
นะคะ
น้ำแข็งก็ไปกดเอาข้างนอก
อ่าใช่แล้วแล้วก็ตรงนี้
ส่วนตรงนี้ก็มีนี่ มีมาใหม่
ขนมทองม้วนค่ะ
อ่ามีทองม้วนด้วย
คืออะไรอ่ะ
ทองม้วนทองม้วนจะเป็นของที่นี่เองเลยเนาะนี่ตรงนี้เห็นไหมคะ
ไหน
นี่นี่แกรนด์พอยต์นี่ตัวนี้นะคะเป็นของเขาเองเลย
อ๋อ โอ้โหให้เองเลย
นะคะแล้วก็มีเลมิโกแก่นะคะแล้วก็เป็นกาแฟชานะคะ
อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค หลักๆ แล้วก็
แล้วก็ในห้องน้ำนะคะ
ไม่มีอะไรเนาะ เหมือนเดิม ห้องน้ำก็เหมือนเดิมนะครับ
อืม
ห้อง
ห้องน้ำก็จะเป็นชักโครกอัตโนมัติเนาะ
ห้องไม่ต่าง ใช่
นี่แบบนี้เลย นะคะแล้วก็อุปกรณ์ของใช้ในห้องน้ำนะคะพวกแชมพูสบู่ยาสีฟันแปรงสีฟันต่างๆนะคะ
ได้ แล้วก็เดี๋ยวเราก็ไปเล่นน้ำเลยเนาะ
เดี๋ยวเราปิดไฟให้ดู
ปิดเลย
อ่าปิดมืดสนิทหมดแล้วตอนนี้นะคะก็คือเป็นดาวระยิบระยับเลยเหมือนเราอยู่แบบเหมือนแสงเหนือเลยเนาะแสงจะแบบวูบว่าวูบว่าวูบว่าขึ้นมาอะไรแบบนี้ค่ะอ่า
อืมสวย
เป็นมองกันได้เป็นชั่วโมงเลย
สวยงามเลยทีเดียว
อ่า สวยแล้วใช่ไหม มองนานๆไม่ดีนะลูก เดี๋ยวหลับ
อืม
<laughs>
ดับก่อน
มันเพลินไง
คือเวลานอน
มันก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะก็คือแบบว่าถ้าถ้าเป็นครอบครัวมาเด็กๆก็จะชอบเนาะถ้าเป็นคู่แฟนมาก็ดูโรแมนติกไปอีกแบบ
อ่าฮะ ใช่
นอนชมดาวเนาะแฟนกันนอนชมดาวใช่ไหมคะ
มีที่ไหนที่เรายังไม่ได้ไปเช็คไหมครั้งไอพี่ episode ที่แล้วอ่ะมีที่ไหนที่ไม่เช็ค
ไม่น่าจะมีนะครับ เพราะว่าครั้งที่แล้วเราถ่ายละเอียดเลยอ่ะ
ละเอียดมากเราถ่ายละเอียดทุกซอกทุกมุมทุกลิ้นชักเลยครั้งนี้เราก็เลยเอาคร่าวๆนะคะประมาณนี้เนาะเพราะว่าตามลิ้นชักอะไรนี้ก็ไม่ต้องเปิดแล้ว
อืม ใช่ เรามาแล้วนี่
มาแล้วมา
อันนี้ยูมินอยากมาอีกรอบนึง
อืม
อยากมามาก
ก็เลยมาช่วง
อยากมาซ้ำค่ะอันนี้เราก็เลย
ครั้งที่แล้วต้นปีนะ อันนี้ก็ปลายปี
ใช่เรามาอัปเดตให้ดูว่าตอนนี้คือมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมอะไรประมาณนี้นะ
ถ้าอยากมาเล่นน้ำเย้
ใช่ครับ อ่า เดี๋ยวก็ไปเล่นน้ำแล้วเนี่ย
อือหือ
เข้ามาแล้วนะครับ ยูมินได้อะไรก่อนดีครับวันนี้
ขึ้นเตียง
คลื่นเทียมเหรอครับ
ใช่
โอเค ไหนคลื่นเปิดอยู่พอดีเลย game room
เนี่ยแบบนั้น
ข้างล่างนี่เขาเป็น kids zone ข้างบนเป็น game room โอ้โห คลื่นแรง ใช่ครับ น้ำเย็นไหมครับ
น้ำเย็น มาก
เย็นเนาะ หูยเย็นอ่ะ เฮ้ยเย็นเจี๊ยบเลย ไม่กล้าจุ่มเลยอ่ะ
เอ๊ะ
โอ้ย เย็นไปอ่ะหนาวอ่ะ <laughs> หนาวเขาเขาอยู่กันได้ยังไงมันทำไมทำไมเขาไม่ทำไมเขาไม่รู้สึกเย็นเลย
จะหลุดแล้วจะหลุดแล้ว
ทำไมเขาถึงไม่รู้สึกเย็นกันนะทำไมเราโหเย็นเจี๊ยบเลยอ่ะ
เย็น ขึ้นไม่ได้
<laughs> อะไรอ่ะ
ว้าว เอ้ยขึ้นสูงเอ้ยมีหมอกด้วย
ขึ้นไม่ได้ทันที มาป๊าจับให้ อ่ะ
หัวเปียกกันแล้วมั้ง เอ้ย ไปเลย
โอ้ยเย็นอ่ะ น้ำเย็น จะมีลงตรงนี้ยักแน่ ถ้าลงตรงนี้เย็นเจี๊ยบเลย
จากแน่เหรอ
ใช่พอมิดมันมิดตัวเลยไงพอฟ้าแค่ลงแค่เอวฟ้ายังหนาวเลย
ลงนะ
<laughs> เย็นนะ
สบาย
ไหวเปล่า
เลย
เย็นนะ เย็นไหม
ไม่เย็น
ได้เหรอ เย็นไหม
ไม่เย็น
โห แปลว่าคุ้นแล้ว ไหนใคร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 ขึ้นห่วงยางก็คว่ำจริงหรือเปล่าไหนมีลองสิ
ฮะ
ใครใครจะขึ้นห่วงยางใครใครเขาก็คว่ำกันเนี่ย
แบบเนี้ย
ยังมีลองสิคว่ำไหม
ไม่ความ
<laughs> ขึ้นให้ได้สิเร็ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็น
ขึ้นทางนู้นขึ้นตื้นๆหน่อย
นะ
ไหนใครใครบอกไม่คว่ำไง ฮะที่ป๊าดูนี่คว่ำทุกคนเลย ขึ้นเองนี่คว่ำทุกคน หมายถึงเด็กนะเด็กขึ้นเองคว่ำทุกคน
ฟ้าขึ้นนะครับ
นี่ครับจากคลื่นเทียมเราไปสไลเดอร์ต่อเลยนะครับ
เทสน้ำก่อนนะว่าน้ำเย็นไหมสาด
โอ้ยป๊าป๊ายังตัวไม่จุ่มเลยยูมินยูมินตัวจุ่มไปแล้วไม่เย็นแล้วป่านเนี้ย
ตัว
เดี๋ยวป๊าตัวยังไม่เปียกเลยเนี่ยไปเล่นสไลเดอร์ที่ลงไปนี่คือ
ตูม
ตุ้มเดียวรู้เรื่องเลย ไปแปดเมตรแล้วนะครับเมื่อกี้มีหกเมตรไปแล้ว
หนาว
ไปแปดเมตรต่อเลยคนเยอะด้วย เมื่อกี้พี่เขาบอกถอดเสื้อใช่ไหมลูก
ใช่
ถอดเสื้อแรง
ถอดกัน
มีคนถอดกันใหญ่เลยนะ ไม่ไหวหรอก ไปหัวเราะมาก่อนนะ
มันบอกพี่เขาผลักเงินด้วยเลย
อะไร วันนี้ก็เร็วจะแย่แล้ว
โอ้มืดมาก เออ พูดแรงมากเลย
มันแรงจริงๆ
ใช่แรงจังจัง
<laughs>
แรง
ตอนนี้มาน้ำวนแล้วนะครับ
ไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวปลาขึ้นด้วยดีกว่า ไปคิวเราแล้ว ปึ๊บออกมุมก่อนออกจากมุมกัน โยกโยกโยก โอ้ไหลเร็วเหมือนกันนะ ปล่อยลอยเลยเนี่ย
น้ำมันบังคับไปไหนมันเอาขาจุ่มดีกว่า
เฮ้ยอย่าโยกอย่าโยกเสียว
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวคว่ำ มีเมียแล้ว ไหนหัวเปียกไหม <laughs>
น้ำเย็นมาก เร็ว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  โอ้เหงือกเลยอ่ะ
โอ้โหหมอกเต็มเลย
มองไม่เห็นทางเลยอ่ะ ฟ้าอะไรมาทางนั้นเหรอ
เฮ้ยตรงนี้แรงอ่ะทำไมอยู่ตรงนี้แรงอ่ะ
ใช่ มาแล้ว
เฮ้ยอยู่อยู่ตรงนี้น้ำแรงเลยดูสิจะแซงเขาแล้ว เฮ้ยเบรกก่อนจะแซงเขา
เราจะแซงแล้ว
จะแซงเขา
เราจะแซงแล้ว
<laughs> อย่าแซงสิ
ทางทาง ถอยหลังกันแล้วถอยหลังกันแล้ว
<laughs> เขากลับด้าน
ถอยหลังกันแล้ว
เขากลายเป็นกลับด้านแทน
เราจะไปทางนู้นแทนเลย
โอ้ตรงนี้หมอกเต็มเลยครับ
มองไม่เห็นทาง
โซนนี้เขาจะหมอกเยอะเป็นพิเศษ
เราหยุดแล้วอ่ะ
อ่ะทำไมมันหยุดไม่ไหลเอ้ยตีตีก่อนตีตีตีน้ำตีน้ำ
ไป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 
ค่อยๆไหลค่อยๆตีน้ำจะจะตกเรือแล้ว <laughs> เอาเอาขึ้นยังไงขึ้นยังไง
ไม่ได้ขึ้นละ
<laughs> ตกหลุมเฉย เออได้แล้วรอดตาย
มันไม่ใช่หมูมันชี
ไม่ใช่แมงมุมเพราะมันมีสิบขาใช่ไหมแมงมุมมีแปดขา
ยี่สิบค่ะ มันชี
มันปล่อยสารพิษลงใส่เรา ให้เราตัวละลาย โอ้ยรอด ไม่โดนเฉย
ไม่โดน
แมงสาบจากต่างดาว ไม่ใช่แมงสาบหรอกเหมือนปลาดุกมากกว่า
อัพทูเหรอ
ปลาดุกปลาดุก ปลาดุกต่างดาว
อ่ะ
อันนี้ปล่อยพิษปล่อยพิษ ทั้งตัว เปียกแน่นอน
เดี๋ยวแน่นอนไม่โดนไม่ได้ ไม่โดน
เฮ้ย อายา หัวเปียกไหมลูก
ไม่ต้องถามเลย เปียกแน่นอน
ข้าวโพดข้าวโพดมันพ่นน้ำได้ไงอ่ะ
ใส่เงิน อาบน้ำ
พี่วินทำอะไรอ่ะฉี่เหรอครับ เขาห้ามฉี่ในสระน้ำ
ไม่ทันแล้ว
<laughs> สายสายสไลเดอร์
โอ้โห ตัง เป็นน่ะว่าได้ไงอ่ะ
เขาห้ามดำน้ำ เขาห้ามดำน้ำ
ต้ม
นี่นะครับเรา เล่นน้ำกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว
กินพิซซ่า
ใช่ แล้วก็สั่ง room service มาเลยค่ะ
อ่า
ค่ะสั่งเป็นพิซซ่าหน้าฮาวายเอียนนะคะ
สั่งอะไรบ้าง นี่ยูมินเอาก่อนแล้วนี่อร่อยไหมครับอร่อยไหม
ใช่แล้วอยู่อดใจไม่ไหว
อร่อยเลยโห
ทำมาร้อนๆเลยค่ะ ชีสเพียบเลยเห็นไหม่
ใช
อ่ะ แล้วก็จะมีกะเพราเนื้อนะคะ เป็นข้าวกะเพราเนื้อ
ของที่นี่ให้เยอะนะ
จะเป็นจานใหญ่ค่ะ
จานใหญ่เลย
แล้วก็จะเป็นข้าวผัดหมูนะคะ
ครับ ใช่ นี่ก็เยอะ
จริงๆเขาจะมีแต่งผักมาด้วยแต่เราหยิบออกไปเนาะ
<laughs>
แล้วก็อันนี้เลยผัดไทยกุ้งสดค่ะ
นี่
ใช่แล้วผัดไทยกุ้งสดนะคะ
น้ำจิ้มไม่ลง
ได้เดี๋ยวเราก็จะมาทานแล้วอันนี้เราก็จะมีขนมกรุบกริบนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มนิดหน่อย
อ้าวข้างหน้าไง ข้างหน้ามี
นะคะ พอหอมปากหอมคอ
ข้างหน้ามีท็อปใช่ไหมลูก
ก็
ใช่
แล้วก็มีเซเว่น
มีคาวแล้วก็ต้องมีหวานเนาะ
ใช่
อือฮะ
อร่อย
น่าอร่อยเนาะไปเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ
บ๊ายบาย
ค่ะ เราไปทานกันก่อนนะคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ห้องอาหารออบิทแล้วนะครับชั้นอะไรครับยูมิน
หก
ชั้นหกนะครับ คนก็เยอะ เหมือนเดิมนะครับยูมินกินอะไรครับไก่ทอดเหรอ
มานี้ปลามามาเอามาให้
อ๋ออร่อยนะ
เผ็ดด้วยนิดหน่อย
อ่าอาหารเขาหลากหลายนะ ซุ้มก็จะเป็นประมาณนี้ครับเหมือนเดิมเหมือนที่เราเคยถ่ายกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปถ่ายบรรยากาศคร่าวๆเฉยๆนะว่ามีอะไรบ้างวันนี้ สวัสดีนะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้าน Namsan Grill นะครับ ที่พัทยา อยู่ใกล้ๆเทอร์มินอล ทเวนตี้วันเลยนะครับ เรามาดูรายอาหารกันดีกว่า ที่นี่เป็นบุฟเฟ่ต์นะครับ
ไม่ไหวแล้วอ่ะร้อน
เรามาร้านเปิดเลยนะ ร้อนเลยแอร์ยังไม่เย็นนะตอนนี้
มากอืมกระเด็นนะ
อ้าวมาเลยเลย นี่ ลงแป๊บเดียวจะสุกละ บรรยากาศร้านนะครับประมาณนี้ เรามาคนแรกนะครับไม่มีคนเลยครับร้านเปิดเที่ยง ตอนนี้เราถึงร้านมุมอร่อยแล้วนะครับตอนนี้วันนี้ตอนเย็นนะเป็นอาหารเย็นของเราใช่ไหมครับคนเยอะแยะเลยนะครับ สาขาเขาชีจันทร์นะครับ ไป หาที่นั่งกัน
ค่ะย
เราจองไว้ด้านในนะ เดี๋ยวดูซิว่าได้ไหม คนสนามหญ้าตอนนี้คนมาเล่นกันเต็มเลย
ใช่
หน้าวิ่งใช่ไหมลูกมันเป็นเนิน
มันต้อง
มันเป็นเนินลงไปไหล นี่จองไว้นะครับ เราจองไว้นี่เลยหัวมุมเลยไม่ใช่หัวมุมสิริมริมหน้าต่าง ตอนนี้อาหารได้แล้วนะครับเร็วมากๆเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ สั่งไปประมาณสิบนาทีเองเนาะ
เออเร็วนะที่เนี่ย
ทุกอย่างก็มาเสิร์ฟหมดเลยคือแบบว่า
ไม่ถึงสิบมามะห้านาที
เรายังคิดเลยนะว่า
อ๋อเร็วมากเลยอ่ะ
ต้องมารอสักนานสักครึ่งชั่วโมงเนาะมาถึง
ใช่ คือเขาทำไวมากเลยค่ะ อันนี้นะคะ วันนี้เราก็เริ่มจากอันนี้เลยเนอะหม้อไฟเป็นโป๊ะแตกทะเลนะคะ
อืม
โป๊ะแตกทะเลอันนี้ก็จะเป็นกุ้งแชบ๊วยผัด
เนี่ยอันเนี้ยอยากลองกินมานานนะเห็นเขาอัพอยู่ในเพจ
ใช่อันนี้เราเราอยากทานมากเพราะ กุ้งทั้งจานเลยอะเนาะเป็นตัวตัวเยอะๆเน้นๆเลยเป็นกุ้งแช่บ๊วยผัดพริกสดนะคะ
อืม ใช
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นปลากระพงทอดน้ำปลานะคะ
ก็นะ อืมเฮ้ยโอ้โหอันนี้ไฟมันลุกแรงไปไหม
อ่า ใช่ใช่ใช่แล้วก็ส่วน <laughs> ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็น
<laughs> ร้อนแรง
หอยนางรมทรงเครื่องนะคะก็คือหอยนางรมสดนั่นเองค่ะ
อ่า
แล้วไฟมันไปแบบนั้นอะ
นี่วันนี้เราก็มาอย่างหิวโหยเลยนะเพราะว่าเพิ่งมาจากการเล่นน้ำเสร็จ
ใช่ไปเดี๋ยวเราไปทานกันเลยเนาะ
จ่ายรีบทานเลย
โอเค สวัสดีนะครับวันนี้ตอนเช้าแล้ว
ค่ะ
เรามาทานอาหารเช้ากันอีกแล้วนะครับ
นี่เป็นวันที่สามนะคะเช้าวันที่สาม
อ่าฮะ เมนูอาหารก็มีเปลี่ยนไปนะครับอย่างเช่นข้าวมันไก่ก็เปลี่ยนเป็นข้าวหมูแดง
อ่า
ก็เมนูก็จะเปลี่ยนไปจากเมื่อวานแต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายลายอาหารแล้วเพราะเราถ่ายซ้ำแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ
เราก็ตักมาประมาณนี้แหละครับ วันนี้มีข้าวต้มด้วย
นี่ก็ทานประมาณนี้เลยนะคะก็คือเปลี่ยนจากเมื่อวานวันนี้ก็คือเปลี่ยนบ้างเนาะ
มินอันนั้นลองเยี่ยมข้าวต้มของยูมิน
ใช่มีกินข้าวต้มอร่อยนะ
แก้มเบื่อเนาะแก้มเบื่อ
เออ
เป็นข้าวต้มนะคะข้าวต้มซีฟู้ดทรงเครื่อง
เราได้นั่ง ได้นั่งอยู่ริมหน้าต่างด้วย ดูวิวอะไรลูก
นะวิวสระน้ำ
วิวสระน้ำเหรอ
นี่
ไหนดูสิ โอ้โห
พอเห็นขึ้นเทียมมันนึกถึงเมื่อวานที่มันล้มชนหนักจน
อ่าคลื่นเทียม แล้วก็ น้ำวนนะตรงนี้นะมุมนี้เลย ร่มๆเลยเนี่ยเช้าเช้าที่ยังร่มอยู่
ลมแรงอ่ะ
อ่าเดี๋ยวไปแล้วนะครับ พากันละ
ค่ะ
กดไอศกรีมกันนะครับ
เย้
ช็อกโกแลตล้วนนะครับ
มาระวัง
โอ้โหสวยเลย
งามไหมคะ สวย
อ่ะสีขาวหยด
อ่า ไป
อันเดียวเหรอ นี่ตอนนี้กำลังจะเดินทางกลับ
ป้า
แล้วนะคะ
กลับแล้วสนุกไหมครับ
อันหนึ่งนะอยากอยู่อีกอยากอยู่อีกห้าคืน
สนุก อ่าอยากอยู่อีก <laughs> ไม่ได้เนอะ
ห้าคืนตังหมดนะ
เจอตังค์หมดเลยอยู่ทีโอ้โหนานอ่ะ
ก็เดี๋ยววันนี้เรากลับก่อนแล้วเนาะแล้วก็
อ่าใช่เรากลับกันแล้ว
ลากันไปที่คลิปนี้เลยนะคะพร้อมบรรยากาศตอนนี้คือแบบว่าคนค่อนข้างแบบ
นี่กระเป๋าเรามาแล้ว อ่าคนมาเช็คอินเช็คเอาท์อ่า
ทั้งเช็คเอาท์และเช็คอินเยอะมาก เพราะว่าเป็นวันหยุดยาวนะคะ
คนเต็มไปหมดเลย โอเคไป
ไปก่อนนะคะ ลากันเท่านี้เลยค่ะ
บ๊าย
บ๊าย
เจอกันใหม่คลิป
บาย
บาย
หน้า บ๊ายบาย